สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิ่งล้าบ่อ EP3
วิ่งล้าบ่อล้าครับ
วันนี้เราทำอะไรกันฮะวันนี้
วันนี้เรามา
ไม่รู้เพิ่งตื่น
วิ่งบ่ล่ะ
เราวิ่งล้าบ่อโอ้โหนี่คนบีบทาง
วงเวียนแล้วก็วนวงเวียนแล้วกลับมาทางเดิม
ครับ
กลับมาทางเดิมแยกปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปออมสิน
มีนักวิ่งขึ้นรถแล้วครับ
นี่มันวี
ข้างหลังนี่ก็เป็น ขบวนกฐิน ข้างหลังก็จะแห่ไปอย่างเงี้ยแหละ
เน้นบริจาค
ใช่ใช่ แล้วมุ่งหน้าไปถนนถลาง ดูจากลักษณะการวิ่งนะ ผมว่า <laughs> อันนี้ไม่ต้องปิดถนน 100% ครับ ภูเก็ตยามเช้าครับ นี่ก็เป็นแยก ถนนถลาง ภูเก็ตไม่เจ้าชู้ครับยกเว้นคนคนนี้คนเดียว
ถิ่นพญามังกร
มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับภูเก็ต
กล่าวสวัสดีมอร์
คนไม่เคยเห็นหมีครับ
ที่เขาไม่เคยเห็นเพราะเขาล้างกันทั้งนั้นครับแต่คุณอ๊อฟชอบอาจจะชอบแบบไม่ล้าง
เลยเห็นหมีบ่อยๆหมีเหรอ
คิดยังไงกับปัญหาเรื่องชายแดนไทยเขมรบ้างครับ
ใจเย็นๆผัวเมียกัน
ก็ไม่ตอบนะครับ
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นกลุ่มเพื่อนๆที่เรามาเจอกันระหว่างทางนะครับ
ไปจบโรงพยาบาล
ยังไม่2 โลเลย ลงฟูไว้นะ หิวแล้วครับหิวแล้วหิวแล้วครับ2 โลยังไม่ได้เลยครับเนี่ย
วายป่วงมากครับเนี่ยดู ห้องโรงแรมด้วย ร้านนี้ก็คือเก่าแก่สุด ตรงนี้เราเรียกว่า โบสถ์ ตลิ่งชันใช่ โอ้โหลานนวมินทร์นี่กลายเป็นซากแล้วนะ
มองเป็นวิญญาณ
ฝนก็ตกแล้ว การจราจรก็เริ่มพลุกพล่านครับตอนนี้มันเช้าแล้ว วนกลับมาที่เดิมนะครับระยะก็ได้ประมาณ 4.69 ซึ่งตอนนี้จริงๆพี่โอจับได้ 3.6 ก็คือเล่นกันอยู่โลนึง <laughs> กลับมาที่เหล่งอ่องเหมือนเดิม
สวัสดีครับวันนี้มาเทสรูท Drunker Run Club
ทุกที่เลย
เป็นไงบ้างครับวันนี้ long run 6 กิโล
long run
โอ้ได้หมูปิ้งมา
วิ่งไง6 โลในรอบ
6 โล
6 โลเลยนะครับ
เขาไปไหนมาผมได้ 4.7
ของพี่เอน่าจะเอาไปลงน้ำมาแล้วแกว่งอย่างเงี้ย
6 กิโล
นี่ซื้อต่อลุงติ่งมาปะเนี่ย
น่าจะ
รันแล้วบอ
อันนี้ระยะจริงนะครับ
ระยะจริงครับระยะจริง
3.96 กิโล
โยโย่และนี่คือเสียงของ Drunker Runner โย่
อะไรวะ
ดีก่อนถือดีๆก่อนอันนี้โอเคหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์ให้ ผมด้วยนะบ๊ายบาย
แล้วไหนแต่ละโลลูก
น้ำเมียวอร่อยดีมีประโยชน์
กินเป๊ปซี่เนี่ย
<laughs>
มาร้านเขาต้องสั่งอันนี้
ดูดิ สุดมืออะแว่นเว่นมา นี่เป็นบากุเต
บากุเตนะครับบากุเตแล้วก็ข้างใน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ข้างในเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเองเดี๋ยว
ไม่เอาครับ
ได้
แก๊งขันชัยนี่มันเยอะจริง
ๆอ๋อครับดูข้างในเป็นอะไรนะครับข้างในเป็นอะไรดูมีอะไรบ้าง คลิปทิ้งให้หมดเลยโอ้
เป็นพุทราจีนที่บางครั้งบางร้านเป็นลำไย
พุทราจีนนะครับ
ลำไย
โทษนะครับนี่โคตรพุทราจีนแล้วเนี่ย
นี่อะไรครับนี่อะไร
กระดูกหมู
ไก่เบ้า
บางกุเตคือหมูบางกุเตคือหมู